Say something. ไก่เตี้ยว
gurugurufamily
วันนี้เรามาเที่ยวซีคอนสแควร์นะครับ วันนี้จะเป็นการทดลองว่าตัว Insta 360 องศา Go 2 มันจะโอเคไหมนะครับ อันนี้อย่างเยอะเลย นี่กับข้าวของเยอะแยะ ส้มนะครับ มีขนมหวาน ปูปักหม้อ ก็อะไรนะข้าวหลามหนองมนนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะโอเคไหม มีขนมมีน้ำ ดูขอดูกับข้าวก่อนนะครับ อันนี้ข้าวเกรียบ อ๋อ นี่จะเนยกรอบ แต่ตัวนี้ อันนี้คือของโปรดของผมนะครับนี่ก็ขนมปังจัมโบ้ อันนี้คือน้ำพริก โอเค อันนี้คือน้ำพริกนะครับ น้ำพริก อันนั้นขนมหวานเยลลี่ อันนี้ยำปลาดุกฟู Taste about this one โอเคไหม โอเคนะครับ นี่ลูกคือลูกชิ้น อันนู้นคือขนมหวาน จะลองดูไปเรื่อยๆว่ามีอะไรอีกบ้าง อันนี้คือแหนมเห็ดนะครับ แหนมเห็ดอันเล็กๆก็หมูยอ หมูยอย่าง นี่ขนมปั้นคลิป ขนม อันนี้คือปลาสลิดทอด ปลาสลิดบางบ่อครับปลาสลิดนะครับ อ๋อ นี่ปลาสลิดทอด ทอดของทอด นี่คืออาหารญี่ปุ่นอีกอันหนึ่ง แล้วก็ผลไม้ ว่านี่เค้กนะครับ มีกับข้าว อ๋อ อันนี้กุ้งลวก ครับ โอเค อันนี้คือบ้าบิ่น โอเคครับ บ้าบิ่น อันนี้ขนมไทย ปลากริมไข่เต่า โอเคนะครับ อันนี้คือปลากริมไข่เต่า ขอกลับกล้องก่อน นี่คือปลากริมไข่เต่า ของหวาน ครับ อันนี้บ้าบิ่น ก็ลองใช้ magnet แล้วมันไม่โอเค Face like this up.
またね、バイバイ。